ชาวแสงหรือคนทำงานส่องแสง แสงของคุณมีผลกระทบโดยตรงต่อเมียสมาของดาวเคราะห์โลก คุณมาอยู่ที่นี่บนโลกในเวลานี้ด้วยเหตุผล คุณทำงานมาหลายชั่วอายุคน เพื่อเรียนรู้วิธีรักษาศูนย์กลางและสมดุลในโลกแห่งความวุ่นวาย คุณทำงานมาหลายชั่วอายุคน คุณเรียนรู้ที่จะนำทางผู้อื่น โดยตัวอย่างและวิธีที่จะเป็นตัวของตัวเอง อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คุณได้เรียนรู้ที่จะรักตัวเองและผู้อื่น อย่างไม่มีเงื่อนไข พร้อมๆกับรู้สึกเห็นอกเห็นใจทุกคน ที่ยังไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงมาอยู่ที่นี่ ทุกคนที่รู้สึกหลงทาง สับสน โกรธ เศร้า หรือตกเป็นเหยื่อของชีวิต ฉันเข้าใจว่าพวกคุณหลายคนกำลังดิ้นรนกับปัญหาสุขภาพ ปัญหาทางการเงิน และปัญหาความสัมพันธ์ คุณอาจสงสัยว่าเส้นทางจิตวิญญาณของคุณ ส่งผลต่อทั้งหมดนี้อย่างไร ฉันต้องการเตือนคุณว่าชาวแสงหรือคนทำงานส่องแสงของคุณ ส่งผลโดยตรงต่อเมียสมาของดาวเคราะห์โลกดวงนี้ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเมื่อผู้คนเชื่อมต่อกับแสงสว่างมากขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่บางคนที่ดูเหมือนติดอยู่ในความมืด ก็ยังรู้สึกประทับใจกับการเปลี่ยนแปลงโดยรวมนี้ ยิ่งคุณรักษาตัวเอง ครอบครัว และเพื่อนๆ ได้มากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นที่ติดอยู่ในสถานการณ์ที่มืดมนมากขึ้นเท่านั้น หลายคนรู้สึกว่าพวกเขาต้องการจะตื่นขึ้นในตอนนี้ ซึ่งรวมถึงสิ่งมีชีวิตที่กำลังทำงานในความถี่หนาแน่นต่ำนี้ คุณได้ทำงานอย่างหนักเบื้องหลัง เพื่อช่วยให้โลกนี้ก้าวไปสู่ระดับต่อไปของจิตสำนึก ซึ่งบางคนเรียกว่าการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ร่างกายของคุณกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ในขณะนี้การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นไม่ได้หากไม่มีการควบคุมแสงของคุณบ่อยครั้งเมื่อเราจมอยู่กับสถานการณ์ในชีวิตที่รู้สึกท้าทาย เรามักจะมุ่งความสนใจ ไปที่สิ่งที่ผิดพลาด ให้โฟกัสไปที่สิ่งที่ถูกต้องแทน สิ่งนี้จะเปลี่ยนมุมมองของคุณ และดึงดูดสิ่งที่รู้สึกดีให้กับคุณมากขึ้น และส่งผลดีต่อผู้อื่น หากคุณรู้สึกกลัวหรือกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ส่วนตัวของคุณ หรือต่อโลก ให้รู้ว่านี่เป็นเพียงอาการของการเปลี่ยนแปลงที่มีพลังมากขึ้นในปัจจุบัน มันไม่ใช่สิ่งที่แย่ มันเป็นเพียงสิ่งที่ต้องปล่อยออกมา เพื่อให้เราก้าวไปสู่วิวัฒนาการ ขั้นต่อไป คุณอาจไม่ได้สังเกต วันนี้หรือพรุ่งนี้ แต่เมื่อคุณมองย้อนกลับไปในช่วงเวลานี้ ในอีกไม่กี่เดือน คุณจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น มากน้อยเพียงใด การเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างอาจดูเหมือนกระทันหันและไม่คาดฝัน แต่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ ซึ่งพวกคุณหลายคนเลือกที่จะพยายามปรับ ปรับแสง หรือเชื่อมต่อใหม่ คุณอาจรู้สึกว่าคุณกำลังทำอะไรเล็กๆน้อยๆ หรือไม่มีความสำคัญ โดยการนั่งสมาธิหรือส่งพลังงานบำบัดไปให้ใครสักคน หรือบางสิ่งบางอย่าง แต่ฉันรับรองกับคุณว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง คุณคือคนที่มายังโลกเพื่อสร้างความแตกต่าง คุณเป็นคนที่มาที่นี่เพื่อรักษาตัวเองและนำความสว่างมาสู่โลกนี้ ยิ่งคุณพยายามรักษาตัวเองมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งช่วยเหลือผู้อื่นมากขึ้นเท่านั้น แสงกำลังเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในขณะนี้ เราจะเห็นได้ว่ามีวิญญาณใหม่ๆเข้ามาในโลกนี้กี่ดวง ส่วนใหญ่เป็นชาวแสง หรือคนทำงานส่องแสง เป็นสิ่งมีชีวิตที่มาช่วยโลกในระหว่างการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ นี่คือเหตุผลว่าทำไมจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณที่จะรักษาและตื่นตัวต่อไป เมื่อผู้คนตื่นขึ้น พวกเขาจะเริ่มส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในทางบวก พวกเขาจะสามารถถ่ายทอดพลังงานแห่งการรักษาให้กับครอบครัว เพื่อนฝูง และชุมชนของพวกเขา ยิ่งผู้คนเชื่อมต่อกับพลังหัวใจมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีผลกระทบต่อคนทั้งโลก มากเท่านั้น เมื่อคุณตื่นขึ้นและเริ่มรับ เมื่อคุณตื่นขึ้นและเริ่มรักตัวเองและผู้อื่นมากขึ้น คุณจะเริ่มมีส่วนร่วมในเชิงบวก ต่อบรรยากาศของการปฏิเสธ ที่ขณะนี้อยู่รอบโลกนี้ แม้แต่บุคคลที่ติดอยู่ในโลกแห่งความจริง อันมืดมิด ก็ยังได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของการสั่นสะเทือนนี้ เพราะทุกสิ่งเชื่อมต่อกัน อย่างมีพลัง ฉันซาบซึ้งในสิ่งที่คุณทำ เพื่อตัวเอง เพื่อกันและกัน และเพื่อโลกใบนี้ คุณผ่านการต่อสู้มามากมายในบางครั้ง แต่รู้ว่าสิ่งต่างๆเปลี่ยนไปอย่างมาก นี่เป็นเวลาสำหรับคุณมากขึ้น ที่จะมอบชีวิตของคุณให้กับงานแสง ถึงเวลาที่คุณจะรับใช้และช่วยโลกใบนี้ให้กลายเป็นยูโทเปียอย่างที่มันเป็น ฉันรู้ว่าพวกคุณหลายคน ยังคงเผชิญกับปัญหาส่วนตัว แต่ฉันสามารถบอกคุณได้ว่านี่เป็นส่วนสำคัญของกระบวนการบำบัดของคุณเอง โดยการรักษาตัวเอง คุณจะเริ่มรักษาครอบครัวเพื่อนฝูง และโลกในที่สุด โดยอัตโนมัติ โดยรวมแล้ว เราเริ่มเข้าใจว่าเราต้องรักษาตัวเองก่อน เพื่อที่จะก้าวต่อไปในวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของเรา เราได้เริ่มฟื้นฟูความสมดุลในตัวเราแล้ว และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องช่วยเหลือผู้อื่น ให้ค้นพบความสมดุลของตนเอง มีคนมากมายบนโลกใบนี้ที่แสวงหาการนำทาง และการชี้นำ หลายคนแสวงหาความรู้เกี่ยวกับตนเองและโลกรอบตัวพวกเขา โดยกล่าวว่า ถึงพระวิญญาณโปรดช่วยฉันรักษาตัวเองและผู้อื่น ช่วยฉันให้มองเห็นความจริงเกี่ยวกับโลกรอบตัวฉัน เพื่อที่ฉันจะได้รับใช้ผู้ขัดสน ช่วยเป็นสมอแห่งแสงสว่างและความรัก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น กำลังเกิดขึ้นรอบตัวฉัน ให้ฉันเป็นภาชนะสำหรับแสงสว่างและความรักของคุณ แต่ยังอนุญาตให้ฉันวางใจในพลังของตัวเอง ที่จะรักษาตัวเองและคนอื่นๆ ฉันพร้อมที่จะรับใช้ แสดงให้ฉันเห็นโดยการให้เราได้รับ เราได้รับการรักษาให้หาย โดยการรักษาผู้อื่นโดยตั้งใจว่าข้าขอรับใช้ แล้วจักรวาลจะรับใช้คุณ